สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพคุณภาพกันเลยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสี่ประตูสไตล์รถนิสสันอีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับรถกระบะ Nissan Navara สองจุดห้า แอล อี Calibre สี่ประตูปี สองพันสิบสอง ค่ะ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย ใช้งานแบบทนุถนอมมากเลยค่ะ คอยเข้าศูนย์ตรวจเช็คตามระยะตลอดนะคะ ขับขี่ไปแล้วเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ดีเปลี่ยนนุ่ม ระบบเกียร์ที่สมบูรณ์เลยนะคะ ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail วี เอ็น Turbo สองพันห้าร้อย ซีซี ห้องเครื่องสวยมากเลยค่ะ เครื่องบางๆแห้งๆ ไม่มีปัญหาความร้อน เดินทางไกลๆก็สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ช่วงล่างดี คัสซีสวย ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ รถขับเคลื่อนดี เลี้ยวสุดไม่มีดัง ขับขี่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ตัวถังสวย หน้าหลังแจ่มๆเลยนะคะ บางๆเดิมๆ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำแช่น้ำค่ะ รถสภาพสวยดูใหม่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะ ทั้งภายในภายนอกเลย สีขาวสวยงามรอบคันเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคัน กระบะ liner มาพร้อมกับ rack หลังคาสวยๆ บันไดข้างซ้ายขวาและกันชนท้ายมาแบบครบๆเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดี ดอกยางเต็มทั้งสี่เส้นใช้งานกันได้ยาวๆเลย เราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยเต็มเลยค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดนั่งสบายค่ะ พวงมาลัย power รถมีกุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก รถมีแอร์แบ็กเบรก เอ บี เอส ค่ะ วิทยุ ซี ดี ดี วี ดี จอสัมผัสมี navigator นะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ รถบ้านแท้สภาพสวยจัดทั้งภายในภายนอก เจ้าของคนเดียวดูแลรักษาอย่างดีเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานกันเลย ได้รถปีใหม่ๆ สภาพสวยสมบูรณ์แถมไมล์ก็น้อยนะคะ เอาไปใช้งานกันแบบคุ้มๆเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถโทรต่อรองกับทางเจ้าของรถได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ ก็สามารถไปดูรถได้ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ และหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้ล่างคลิปและในคอมเมนต์ด้านบนสุดนะคะ ที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับรถและก็รายละเอียดการติดต่อของเจ้าของรถค่ะ ทั้งเบอร์โทรติดต่อของเจ้าของรถและสถานที่นัดดูรถค่ะไว้ด้านล่างเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือต่อรองราคากับทางเจ้าของรถได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ